สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดหกเก้า มีการย่อตัวต่ำสุดถึงบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสองศูนย์ และขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสามหก ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้าหนึ่ง อ่อนตัวลงมาถึง สิบจุดหนึ่งเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกมีการอ่อนตัวลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ สาม สัปดาห์ ทั้งนี้ราคาทองคำยังคงได้รับแรงกดดันจากความวิตกกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในเดือนธันวาคมนี้ ขณะที่ จี ดี พี ในฝั่งสหรัฐประจำไตรมาส สาม ยังคงโตเพียงแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ค่อนข้างแปลกที่ราคาทองคำยังคงไม่ตอบรับในเชิงบวก และทองคำยังคงเผชิญกับแรงขายกดดันให้ราคาทองคำอ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่อง สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ที อาร์ ถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ หกร้อยเก้าสิบสี่จุดสามสี่สี่ ตัน กองทุนโลหะเงิน iShare ขายโลหะเงินออกมา สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ ตัน ถือครองโลหะเงินที่ระดับ เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสามจุดศูนย์หก ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ สิบห้าจุดห้าหก อ่อนตัวลงมา ศูนย์จุดสามหก ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้าจุดแปดศูนย์ จุด มีการอ่อนตัวลง ยี่สิบสามจุดเจ็ดสอง จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเจ็ดหก มีการแข็งค่าขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าหก ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ เก้าสิบเจ็ดจุดสองแปด อ่อนตัวลงมา ศูนย์จุดห้าศูนย์ ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ทั้งนี้ราคาทองคำไม่ตอบรับในเชิงบวก หลังจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐ หรือ จี ดี พี โต หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส สาม กระทรวงพาณิชย์สหรัฐเปิดเผยตัวเลขประมาณการ ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี เบื้องต้นประจำไตรมาส สาม ของปีนี้ ขยายตัวเพียงแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรายไตรมาส ทั้งนี้ตัวเลขดังกล่าวต่ำกว่าที่มีการคาดการณ์ว่าจะขยายตัวที่ระดับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ และต่ำกว่าระดับ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส สอง โดยการชะลอตัวลงของ จี ดี พี ในไตรมาส สาม เกิดจากบริษัทต่างๆ ลดการผลิต ขณะที่ผู้บริโภคภาคธุรกิจและรัฐบาลชะลอการใช้จ่ายเมื่อเทียบเป็นรายปี ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจที่อ่อนแอยังคงกดดันให้สกุลเงินดอลลาร์มีการอ่อนตัวลง ทั้งนี้ดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงจากแรงขายทำกำไร หลังจากทะยานขึ้นในช่วงก่อนหน้าตอบรับการที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในสิ้นปีนี้ ทั้งนี้ดอลลาร์อ่อนตัวลงประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ เก้าสิบเจ็ดจุดสองหกเจ็ด ขณะที่สกุลเงินยูโรกลับมาแข็งค่าขึ้น การที่เฟดระบุว่าจะมีแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม ยังเป็นปัจจัยหนุนให้สกุลเงินดอลลาร์มีทิศทางที่จะยังคงกลับไปแข็งค่าได้ในระยะยาว แต่อย่างไรแล้วก็ตามเมื่อมีการแข็งค่ามาในช่วงก่อนหน้าค่อนข้างมาก ย่อมมีแรงขายทำกำไรสลับออกมา ขณะที่การอ่อนตัวลงของสกุลเงินดอลลาร์ยังไม่สามารถพยุงในส่วนของราคาทองคำเอาไว้ เนื่องจากนักลงทุนยังคงคาดการณ์ว่าในระยะยาวสกุลเงินดอลลาร์ยังมีโอกาสกลับไปแข็งค่าได้อีก อย่างไรแล้วก็ตามราคาทองคำภายในประเทศยังได้รับแรงหนุนเพิ่มเติมจากค่าเงินบาทต่อดอลลาร์ในภาคเช้ากลับมาอ่อนค่าเล็กน้อย คาดการณ์ตลาดหุ้นในเอเชียยังคงร่วงต่อและกดดันตลาดหุ้นในภูมิภาค ค่าเงินบาทมีการอ่อนค่าเมื่อเทียบจากวานนี้ ขณะที่แนวโน้มการกลับมาขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารสหรัฐในช่วงปลายปียังคงกดดันสกุลเงินในภูมิภาค ดีลเลอร์มีการคาดการณ์ว่าตลาดค้าเงินอาจจะได้รับแรงกดดันให้สกุลเงินในภูมิภาคเอเชียอ่อนตัวลงทิศทางตลาดหุ้น หลังจากมีสัญญาณบวกว่าอาจจะมีเงินไหลออกจากภูมิภาคในตลาดเกิดใหม่ ซึ่งจะกดดันให้สกุลเงินและ ตลาดหุ้นยังคงมีทิศทางอ่อนตัวลง สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำยังคงเผชิญแรงขายทำกำไรออกมาอย่างต่อเนื่องในช่วง สอง สัปดาห์ เบื้องต้นประเมินแนวรับที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ และแนวรับสำคัญบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้แนวต้านมีการปรับลงมาที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก แนะนำการเข้าซื้ออาจจะต้องชะลอออกไปก่อน โดยอาจจะพิจารณาบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เป็นจุดตัดสินใจอีกครั้ง ขณะที่การเปิดสถานะขายในระยะสั้นยังถือว่าได้เปรียบ โดยโดยอาจรอราคาดีดตัว และพิจารณาบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ โดยใช้การตัดขาดทุนหากราคากลับขึ้นไปอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ